ณทุ่งหญ้าเขียวขจีอันเงียบสงบ ที่จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยสงบเท่าไหร่ มีลูกแกะขนฟูตัวหนึ่ง นามว่าปุยเมฆซึ่งมีความฝันอันยิ่งใหญ่ นั่นคือการพิชิตก้อนเมฆ ทุกวันหลังจากการเคี้ยวเอื้องจนเมื่อยปาก ปุยเมฆจะนอนแผ่หลา พลางจ้องมองก้อนเมฆด้วยสายตาแน่วแน่ สักวันนะข้าจะไปกระโดดดึงๆ บนพุงนุ่มๆของพวกเจ้าให้ดู มันประกาศกร้าวกับตัวเอง ก่อนจะพลอยหลับไปพร้อมเสียงกรนเบาๆ และแล้ว ในความฝัน จู่ๆ ปุ๋ยเมฆก็รู้สึกว่าตัวเบาโหวง เหมือนกินหญ้าไดเอทมาทั้งปี มันลองขยับขากระเพลิกๆ และว้าว ตัวมันลอยตุ๊บป่องขึ้นจากพื้น เบื้องหน้ามีก้อนเมฆปุยขาวก้อนหนึ่งลอยมาใกล้ๆ เหมือนจะท้าทาย มาสิเจ้าแกะน้อย ด้วยความที่เลือดนักสู้มันแรง ปุ๋ยเมฆจึงรวบรวมความกล้า แล้วดีดตัวขึ้นไปอย่างสุดแรงเกิด แผล มันไม่ได้ร่วง แต่หน้าของมันจมมิดเข้าไปในความนุ่มของก้อนเมฆพอดี หลังจากดิ้นคลุกคลักอยู่สองสามที จนหาทางหายใจเจอ ปุ๋ยเมฆก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ฮ่าฮ่าฮ่านุ่มกว่าขนของข้าอีกแฮะ
จากนั้นปฏิบัติการตะลุยแดนเมฆาก็ได้เริ่มต้นขึ้น ปุยเมฆวิ่งสี่ขาตะลุยจากเมฆก้อนหนึ่งไปยังอีกก้อนหนึ่งอย่างบ้าระห่ำ บางก้อนนุ่มจนแทบจะดูดร่างมันเข้าไป บางก้อนก็เด้งดึงจนตัวมันลอยละลิ้วเหมือนลูกชิ้นปลาในหม้อต้มยำ มันกระโดดขึ้นไปบนก้อนเมฆสีชมพูอ่อนที่เกิดจากแสงอาทิตย์ยามเช้า แล้วลื่นไถลลงมาตามทางลาดของเมฆสีส้มทองยามอัสดง มันกระโดดข้ามเมฆก้อนเล็กๆ ที่ลอยกระจัดกระจายเหมือนเป็นเกาะแก่งกลางมหาสมุทรสีฟ้า ทันใดนั้นเอง ปุยเมฆก็เห็นสายรุ้งเจ็ดสี ทอดยาวเชื่อมระหว่างเมฆสองก้อน มันไม่รอช้า รีบวิ่งแล้วลื่นไถลไปตามทางโค้งของสายรุ้งนั้น ลมเย็นๆพัดผ่านใบหน้า ขณะที่มันไถลลงมาอย่างรวดเร็ว ข้างๆทางมีดวงดาวตัวน้อยส่องแสงระยิบระยับ โบกมือทักทาย ในโลกแห่งความฝันนี้ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ปุยเมฆรู้สึกอิสระและเปี่ยมด้วยความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วความรู้สึกอบอุ่นก็ค่อยๆแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ภาพของก้อนเมฆและท้องฟ้า ค่อยๆจางหายไป ปุยเมฆลืมตาตื่นขึ้นมาบนทุ่งหญ้าผืนเดิม เสียงลมอ่อนๆพัดผ่านต้นหญ้า มันมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เห็นก้อนเมฆสีขาวลอยอยู่อย่างสงบเหมือนเช่นเคย แต่ครั้งนี้ปุยเมฆไม่ได้แค่จินตนาการอีกต่อไป มันยิ้มกับก้อนเมฆเหล่านั้น ราวกับได้ทักทายเพื่อนเก่า พร้อมกับเก็บความทรงจำอันแสนสุขจากการวิ่งเล่นบนนั้นไว้ในใจ